แค่นี่ไม่ใช่เหรอ แค่เรื่องกันไม่ใช่เหรอ
ก็เธอไปเชิญครูมา
ครูมา
ก็ต้องช่วยกับครูดิ
ทำไมครูอยู่ฝั่งนี้ครูไม่มาอยู่ตรงกลางวะ เนี่ยหนูไม่อยู่ตรงกลางเนี่ยอ่ะคนละฝากเนี่ยอ่ะ
โอเจ้าโดเรมอนโดเรมอนโดเรมอน โอเจ้าโดเรมีโดเรมีโดเรมีกางแขนเป็นซูเปอร์แมนกางแขนเป็นซูเปอร์แมนบินทลาเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบินทลาเล่นล้มแล้ว ยังขี้อยู่ เอาเรมอนโอเจ้าโดเรมีโดเรมีโดเรมีกางแขนเป็นซูเปอร์แมนกางแขนเป็นซูเปอร์แมนบินทลาเล่นลมบินทลาเล่นลม ส่งกันไปรอบรอบแล้วมอบกันต่อไปอีก5 คนไปเอามาว่ะ นะเอามากัน เอออีกแบบมันต้องไปบอกพูดเขา โอเจ้าโดเรมอนโดเรมอนโดเรมอน โอเจ้าโดเรมีโดเรมีโดเรมีกางแขนเป็นซูเปอร์แมนกางแขนเป็นซูเปอร์แมนบินทลาเล่นลมบินทลาเล่น โอเจ้าโดเรมอนโดเรมอนโดเรมอน โอเจ้าโดเรมีโดเรมีโดเรมีกางแขนเป็นซูเปอร์แมนกางแขนเป็นซูเปอร์แมนบินทลาเล่นลมบินทลาเล่น เรารักมือซวบตากันนะครับปิ๊กขากังนะกังกะคนจุงคนไหนบ่ละมาคนนั้นสึงตึงคนไหนบ่ละมาคนนั้นสึงตึงลำวงคนกึ่งอาขากังนะ กะอาขากังอะกังกะคนกึ่งคนไหนบ่ละมาคนนั้นสึงตึงคนไหนบ่ละมาคนนั้นสึงตึงลำวงคนกึ่งอาขากังนะ ลำวงลำวงกังกะอาขากังนะกังกะคนกึ่งคนไหนบ่ละมาคนนั้นสึงตึงคนไหนบ่ละมาคนนั้นสึงตึงลำวงคน
วันนี้หน้าดำจัง เติมแป้งขาว ๆ หน่อย
บาปสะกดแบบไหน โอ้ เนี่ยเล่นมาได้แล้ว พาแต่ เอาเสื้อไปซักผมต้อย
ชอบใจ ชอบใจ
ก็จะคนสูงโปงเนาะ
อยู่โดนชอบใจ
ฝั่งไทยเขาอุตส่าห์นี่ฮะ ยื้อแขนขึ้นคอเลย
ชอบใจ
ส่งกันไปรอบรอบแล้ว มองกันต่อไป สัญญาณดังขึ้นมาได้ สัญญาณดังขึ้นมาได้อยู่กับใครคนนั้นโชคดีอยู่กับใครคนนั้นโชคดี ส่งกันไปรอบๆแล้วมองกันต่อไปสัญญาณดังขึ้นมาได้ ขึ้นมาได้ ใครคนนั้นโชค ส่งไปรอบๆมองกันต่อไป สัญญาณดังขึ้นมาได้สัญญาณดังขึ้นมาได้ ใครคนนั้นโชค ดี
สีบอกสีเทา
คนนี้ก็
ใส่เสื้อสีดำ
คนนี้ก็
เดินออกไปไปโลเดินออกไป เดินออกไปอ่านสิ
ขอคุณวิทยากรแต่งหน้าให้หน่อยวันนี้อยากสวย
อ๋อเดี๋ยวโอเค ฉันว่าปากของฉันตอนนี้ยังไม่ ฉ่ำรออะไรล่ะเติมพริกฉ่ำๆให้หน่อยทีนี้กันหมดเลยนะครับ
นี่มีไหมนี่มีไหม
รวดแต่งหน้าเลยก็ได้ครับเนี่ยแต่งหน้าเลยก็ได้ค่ะ
ปากยังไม่แดงใช่ไหม
ปากไม่แดงคิ้วตกไปนะครับมันต้องเติมคิ้วหน่อย
กูรีบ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 
ไว้โลบอกว่าหนูช่วยใจครูนะคะ
คิ้วหนูสวยแล้ว
อ่า อ่าโอเค
เกาหลีมากค่ะ
นะ ไว้โล เธอเลือกผิดคนรู้ไหมครูรอแต่งหน้าให้เธอเนี่ย
วาย
โอ้ทางครูบีนี่เลยนะตอนนี้
นึกถึงปากคุณพลอยนะครับ
โอ้ยคุณพลอยเขาปากใหญ่ใช่ไหม
เดี๋ยว เอาเสด็จไม่เคารพนับถือเลยนะ
อ่าโอเค
ทลายนกปูฟ้าแหวกว่ายเวียนมาพายเรือกันมาห้าคนพายเรือกันไปห้าคนเห็นคนทุกคน กลับมานั่งที่เดิมจะทรงอย่างไรล่ะนะฮะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นั่งค่ะนั่ง
หนูไม่ต้องคิดที่จะไปล้าง อย่าลืมคืนนี้ต้องแต่งตัวแบบ
สวยสวย
แฟนซี ต้องรัก
ครูคะหนูสวยแล้วหนูไม่ต้องแต่งแล้ว
แต่ สภาพนี่นะ
สวยแล้ว น่ารักน่ารัก
ครูว่าแต่งสภาพเนี่ยดีกว่าสภาพตอนแต่ง
จะมาแบบนี้เนาะ
ต้องมาแบบนี้ ถ้า ไม่มาแบบนี้สองคนไม่มาแบบนี้ทักสีครูจะแต่งหน้าให้ใหม่